ไอ้กรอยมกปรับเลย
ប្រាប់លេខលើហ៎
ตาหมปรับเลยค่ะ
បាន
กิทายนะกิปรับตาทา
ប្រាប់នេះណាថា499
499เลย
ពីទូក៏79
ปีตัวก็79
អូទីបញ្ហាគូក៏ត្រូវគ្នា
เราเนี่ยเปาะเลย
អូ ก็ได้เลย ปนอยเลขก็มันเยอะเด้มันนี่
เลขมีแค่นี้นะครับ
ดีจ้า
ปูนอนฝันว่ายังไงครับงวดนี้ผมนอนฝันว่ายังไงครับ ปูฝัน เดซอบนะปู
นี่เองถ้าแค่อ้อยเลขนี่เอง
นอนฝัน
แล้วไงหมุน ถ้า จอง โอ้ยจองกูสอ
จองกูซอ
กูก็ตะกูสอติติ
กูซอโอ้กู
มา
มีแต่วัวสีขาว
หน่อย
กูซอจองไว้
จองก็เจ็ด
จอง
กูก็เก้า
กูก็เก้า
ไงก็รอยติดสนะอ้อยเลข
ปรับเลยปู
គេប្រាប់លេខเลยสนะ
อาราปรับปู
ใครบอกเนาะค่ะ
ตาเนี่ย
ตาย
อ๋อตากับยาย
ตายตาก็ได้ หมูปรับเลยบ่
បាទ
กี่ปรับทยนาปู
បាទប្រាប់លេខเลยสนะ
ปรับทยนาท่า
នេះលេខនេះ
อ๋อกินใหญ่บ่ใหญ่ปรับเลย
អើនេះប្រាប់លេខថា499นะ
โอ้บอกเป็นตัวเลย
បាទ
บอกเป็นตัวเลขเลย
បាទថ្ងៃមុនឃើញចំទីគូសក៏ទេនោះចំគូស
ฝันรอบแรก ฝันว่า
សក៏สี่គូក៏เก้าเฮ้ย
ฝันว่าผูกวัวสีขาว
จองก็เจ็ด
รอบแรกนะ พอวันต่อมาก็บอกเป็นตัวเลขเลย ตายายนี่แหละ ตากระไดแม่วาสนา บอกเป็นตัวเลย
ตา ตาเป็น
คนที่คือจองกูไงมุน
เคย
ไงก็ร้อยหมดแล้วห้อยเลขเลย
โอ้ยเล็กเลย
มา
อืม
เนาะ หมดเลย
โอ้ยเลยงวดนี้น่าจะ
ยังบอกให้บอก
เบอร์
ในบอกเราให้ ปีโตใบโตก็แล้วแต่ ติงโมยังกับมันเสนะก็ได้กันท่ากันไป โจลบ่ได้เสนะ
ค่ะ
บาทแต่
คันห้าคันเป็ด
โจล
แล้วก็ลูสลาเนาะปูอ๋อ
ติงมองจะเรียกกันห้ากันแปดก็ถวายแก ไปหอบภาษาด้วยก็ โจลอยเลขมาแน่
อืม บอกเป็นตัวนี้เลยบอกค่ะปู่
อาปูโชว์ตัวเล็กเลยก็ได้อาปูจับอ่อนไป เป็นตัวนี้เลย
มาบอกเป็นตัวเลย พูดบอกเป็นตัวเลยว่าอย่างนั้นนะคะ
499
499ก็9กับ6ก็ตัวเดียวกันเลยเนาะ
โอ้96ก็ได้นะครับ499 79นี่เป็น ผูกวัว จองกู้จองเจ็ด กู้เก้าอ๋อ แต่กูจะซีซอนะ FC แปลเอาแล้วนะคนคอมเมนต์แปลได้อยู่
จับคู่เอา เป็นแนวนอนแนวตั้งก็ได้479ก็ได้
กูก็กูสอสอก็สี่
จ้ะ
กูก็เก้าจองก็เจ็ด
ค่ะ
7
นั่นก็จับมาก็ได้จับไขว้กันก็ได้479
ไอ้หมออ้อยเล็กสินะ499
ค่ะ อันนี้เสียงบอกเลยใช่ไหมคะปู่
ปีโตก็ มา ปีโตก็79 เต้าเลย
จ้ะ
เคยนะบอกอ้อยอ้อยบอก
ฝันนิดเดียวเนาะ
ปูเอาผมปูมา เจิมให้หน่อยปูเจิมตัวเลขให้หน่อย อยู่เซาะปูอยู่มาเจิมตัวเลขอันใดเซาะปูนะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะอุทิศไปนี้ขอให้ไปคำโชอุดหนุนบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายทิ้นไป โดยเดชะผล
ปูหันให้หน่อยคาถาให้แล้วแล้วก็สวด อุทิศให้แล้วนะครับกับตัวเลขตัวนี้อยู่แน่นอน กับความฝัน ตามาบอกเลขนะครับ ขนลุกเลยนะครับตาบอกเลข ตอนแรกเห็นว่าผูกวัวอันนี้นะปู
ผมก็เป็นนะคะ
ผมปูนะครับ
ต้องมัดไว้เลยเนาะ
มัดไว้เลยปูเนี่ย
มันยาวยาวยาวมากเลยเนาะ ต้องมัดไว้นะคะ FC
ผมยาวมาก ปูส้มจับปูจับจับบ้านปูจับได้แล้วสาธุโอ้หนักเลยโอ้อยู่แน่นอนครับผม ครับ ปูอันศักดิ์สิทธิ์เด้อนะครับ ลูกหลานขอโชคลาภ กับ3ตัว2ตัวนี้
ฮะ
วันที่2
วันที่สองไงเอ่ย
ไอ้ไงไอ้บ่นี่ไง
จันทร์
จันเจี้ย
โอ้ยเราเฮ้ยเจ้า
เนี่ยปู่พูดก่อนนะ
เราให้ปู ว่าวันจันทร์ถูกแน่นอนเลย
เราจงว่าเฮ้ยว่าไงจัน
เราให้
ปู่พูดก่อนเมื่อกี้ว่าวันจันทร์ถ้าวันจันทร์กับวันพฤหัส
ถูกแล้ว
ไงจันกรธาไงขมาดเกิดพ่อง
โอ้
ปูเกิดวันจันทร์
เกิดไงจัน
ปู่เกิด
เกิด
ขมา
วันจันทร์
วันจันทร์
ปู่อายุเท่าไหร่นะคะปู่
89
ปู 89
89 อายุ89ปีเกิดวันจันทร์
เกิดวันจันทร์เดือนสี่
เดือน4
ปีละกา
ค่ะ
ปีพ.ศ. 2478
อืมค่ะ
วันนี้79
จ้ะ
อย่างเงี้ยปูนี่เด็กอย่างเงี้ยนี่มันก็ ผ้าห่มหรืออย่างเงี้ยนี่ อย่างเงี้ยเด็ก
หนาวไหมปู่หนาวไหมคะ
ระเงี้ยไหม
หนาวไหมคะ หนาวไหมคะ
ระเงี้ยไหมระเงี้ยนะ
ระเงียน่ะ
ระเงี้ยยก
ข
หนาวไหม
มาแม่นนี่ คนเดียวคน แม่แต่คนกุย
อ๋อกวนกล้วย
คนกุ้ย
โอ้ย
โอ้
อะไรนะ
ก็เอากันหนาวพอยพอ
อ๋อ
อืม
นี่เด้อที่นอนปู่ทำง่ายๆเลยนี่
ที่เอาอย่างเจ้ามาเยอะเจ้า
เป็นไงครับพนม
จ้ะ
เด็กบ้านน้อย
อยู่
ปู่บอกว่าหนาวเนาะ
เอากันหนาวพองพลอยหุ้มเต้
หนาวอยู่บนเขา
อืม
ถ้าใครโชคดีก็เดี๋ยว หาผ้าห่มให้ปู่สัก ผืนนะครับผ้านวมนะครับหนาว ดูที่นอนท่านก็ยังง่ายๆนี่แหละ ทุกคนเห็นไหมครับ รู้สึกผ้าเนี่ยเก่าหมดแล้ว
นาบ่ คือโมเนาบ่
อืม
คำสั่งก็ โอ้ยกี่เดลคันหาคันแปด แน่เองเคยด่าบ้านเคยเลข
อ๋อ
เคยด่าโอ้
อ๋อแม่บ้านของปู่คุณยายเนาะคุณยายมา
อันนั้นฮะ
ค่ะ ก็เลย
គេบอกว่าแม่គេមកនៅផងគេរត់ឃើញ
อ๋อ
កូនថាแม่ปีใหม่ให้ទៅនៅនឹងเอาទៅគេមក
นี่นะปู่
อืม นั่นแหละคุณยายนั่นแหละ
មកកំសា
เคยเลขไหม
មក នៅ
ก็คือเย็บขันห้าขันแปด
គេ ទៅរំទៅ នៅនឹងកូន
เย็บขันห้าขันแปดทีนี้ปู่ก็ฝัน
ចឹងគេ មកនៅ
เห็นเลขประมาณนี้น่ะ
โอ้
ឃើញថា
ค่ะ
ผมมาอยู่แล้วฟันเห็นเลขเลย ยับขนาด
ចេះបងបានតែឃើញគេអុយលេខថា
อืม ก็เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ เป็นแนวทางของปู่นะคะปู่สุรัตน์นะคะท่านผู้ชม
โอเคครับ ลำลากันไปกับปู่สุรัตน์ ฝันได้3ตัวนะครับเยอะๆงวดนี้ถ้าถูกงวดหน้าใช้เยอะๆ ก็ว่าให้แล้ว
មកគាត់ម៉ឺនដាក់តាំងម៉ឺនទៅបីទូពីរទូផង
เป็นใส่หมื่นเลยว่างั้นนะครับ
អូយត្រូវសិននេះគឺទិញតែតែវាមិនទាន់ត្រូវក៏
จ้ะ
ទិនក៏ទុនជើន
ซื้อน้อยๆก่อน ผมไม่มีทุนถ้ามีทุนแล้วค่อยใส่เยอะ
បាន
นะครับ ปู่ว่า